มิวสิกวิดีโอ What Is Love ของ TWICE นะครับทำยอดวิวถึงหลัก 500 ล้านวิวบน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ เวลาตี 5:55 นาทีนะครับ ตามเวลาเกาหลีใต้นะครับ มิวสิกวิดีโอเพลงฮิตของ TWICE อย่าง What Is Love นะครับ สามารถทำยอดวิวถึง 500 ล้านวิวได้เป็นผลสำเร็จ และถือเป็น MV เพลงที่ 3 ของวงนะครับ ที่ทำได้นะครับ ต่อจาก TT และ Likey นะครับ สำหรับเพลง What Is Love นะครับ ถูกปล่อยเมื่อ 9 เมษายน 2018 นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเพลงนี้นะครับใช้เวลา 3 ปี 1 เดือนกับอีก 14 วันนะครับ ในการมาถึง 500 ล้านวิวนะครับ และนับเป็น MV ที่ถึง 500 ล้านวิวเร็วที่สุดนะครับของวง TWICE นะครับผม แล้วก็วง TWICE นะครับกำลังจะมีผลงานการคัมแบ็คครั้งใหม่ในเกาหลีนะครับ กับมินิอัลบั้มนะครับ Taste of Love นะครับผม และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีแผนนะครับที่จะปล่อยอัลบั้มในญี่ปุ่นนะครับชุดใหม่ด้วยนะครับ ชื่อ Perfect World นะครับ ซึ่งจะมีกำหนดนะครับวางจำหน่ายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2021 นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม ก็เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม